สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับผม
ครับ แหม หลังจากที่เราได้เปิดกันไปครับ สำหรับบล็อกล่าสุดนะครับ วันนี้เรามีอะไรจะมาพูดถึงกันบ้างครับ
ครับผมแหมเราเปิดกันไปทั้งพสุธามหายุทธทั้งระเบิดพลังเนอะระเบิดพลังก็ได้ battle กันแล้วด้วยนะครับ
ครับ ใช่
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ combo จากชุดใหม่ล่าสุดของพวกเราพสุธามหายุทธนั่น้เอง
โอ
ก่อนนี้เนี่ยเราแค่บอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีท่าไม้ตายอะไรทำอะไรได้แค่นั้นเองเนาะ
ครับใช่ครับ
เออแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพร้อม combo เอาให้ไปเล่นตามกันได้เลย
อืม ใช้ได้จริงใช่ไหมครับ?
ใช้ได้จริง
<laughs>
ตัวที่เราชอบเก่งทั้งคู่นะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าวิธีเล่นนะครับของโปเกมอนเด่นๆในพสุธามหายุทธหรือว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับทั้งสองอย่างเลยทั้งพสุธามหายุทธแล้วก็ระเบิดพลังอ่ะไปดูกันเลยครับมาดู
ครับ ครับ
combo แรกกันครับ combo แรกในวันนี้ขอแนะนำตัวโปรดของผมก่อนเลยฮิซุยไดเคนคิ V-Star ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนความมืดนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือท่าไม้ตายครับคมดาบไร้ปานีตัวนี้เนี่ยเขาใช้พลังงานความมืดแค่สองลูกเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับก็คือถ้า
อืม อา ครับ
turn แรกติด turn ที่สองวิวัฒนาการมาติดอีกใบตีได้เลยนะครับอ่า
โอ้โฮ เร็วนะ <chuckles>
ใช่เร็วมากครับพลังโจมตีหนึ่งร้อยสิบอาจจะรู้สึกว่าน้อยนะครับแต่เขามีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือถ้าว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเสียเลือดอยู่แล้วนะครับมีตัวนับ damage อยู่ถ้าโจมตีนี้จะแรงขึ้นอีกหนึ่งร้อยสิบก็คือเขาตีสองร้อยยี่สิบนั่นเองซึ่งการจะทำให้คู่ต่อสู้มีตัวนับ
ครับ
damage อยู่แล้วเนี่ยมันมีวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยอยู่ในชุดเดียวกันนะครับนั่นก็คือตัวนี้แอปโซนั่นเองครับผมตัวนี้นะครับจะเห็นท่าไม้ตายแรกนะครับหายนะหมุนวนอ่า
อืม ครับ อะฮะ
หายนะหมุนวนนะครับอันนี้ก็คือถ้าติดหนึ่งพลังงานความมืดนะครับก็คือใช้ไปนะครับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวจะได้รับ damage ตัวละสิบ
อื
แล้วโปเกมอนบน
ม
bench ก็จะไม่นำจุดอ่อนและความต้านทานมาคิดก็คือต่อให้ต่อต้านความมืดเนี่ยก็จะไม่นำมาคิดนะโดนสิบ damage อยู่ดี
โดนแน่นอน
นะฮะทิ้งไว้เลยครับคนละสิบ damage โปะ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 
อื้อฮือ
นะฮะแล้วฮิซุยไดเคนคิก็ซ้ำได้เลย
และเกมก็ค่อนข้างเร็วด้วย โอ้โฮ
ใช่ครับแล้วข้อดีคือความเก่งของเขาเนี่ยคือเขาใช้พลังงานน้อยไม่เพียงเท่านี้ครับอันนี้คือ combo กับแอปโซนะครับ
อ้าว มีอีกเหรอครับ?
มีอีกนะครับอันนี้ก็คือแอปโซเนี่ยจริงๆก็ดูแล้วเร็วแล้วนะติดหนึ่งพลังงานแต่ต้องตีถ้าตีปุ๊บจบ
ใช่ครับ
turn ถูกไหม
อา ๆ ๆ
อ่ามีเด็ดกว่านั้นครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับอ่าตัวนี้ก็คือ Apple นั่นเองนะตัวนี้มีแบบ
โอ้
ซี เอช อาร์ด้วยนี่นะครับ
โอ้โฮ ยอดเยี่ยม
Apple ตัวนี้นะครับมีความสามารถอันนี้ทีเด็ดใช้กับฮิซุยไดเคนคิ V-Star ความสามารถ Apple Drop ครับความสามารถนี้ก็คือใช้ได้หนึ่งครั้งนะใน
อา
turn เรานะครับวางตัวนับ damage สองตัวบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว นะครับ
ยังจะวางอีกนะ <laughs>
ใช่อ่ะวางสองตัวที่ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับแล้วจากนั้นก็นำโปเกมอนตัวนี้แล้วก็การ์ดทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าสำรับแล้วก็สับนะครับ
อา
เขาใช้เสร็จเขากลับเข้ากองไปสองตัวนับ damage ฮิซุยไดเงคิก็สามารถที่จะโจมตีซ้ำทันทีได้จริงนะแล้วความเก่งกาจมันคืออะไรครับความเก่งกาจมันก็คือวางสองตัวนับ damage แล้วไดเคนคิถ้ายังไม่ใช้พลัง
ครับ
V-Star ดาวเดือนค้างฟ้าเขาวางได้อีกสี่
โอ้โฮ
ก็คือ หก ตัวนับ damage ใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ ๆ
อ่ะหกตัวนับ damage แล้วคมดาบไร้ปานีตีซ้ำเข้าไป สองร้อยยี่สิบ รวมเป็น สองร้อยแปดสิบ เป็นตัวเลขที่สวยมากๆ
เอ่อ สามารถจัดการ V-Star ได้ทุกตัวเลยนะครับ <chuckles>
ทุกตัวใช่ โดน combo นี้ร่วงเลยนะครับ ก็คือเป็น combo ที่ใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง เสริมเข้าไปครับ Turf Stadium นั่นเอง Turf Stadium นะครับ ก็คือใน turn นะครับ เราสามารถที่จะเรียกโปเกมอนหญ้าแบบวิวัฒนาการขึ้นมือได้
อา
อ่า combo กัน
ใช่ครับ <chuckles> ก็คิดอยู่เลยครับ <chuckles>
ใช่ แล้วข้อดีของ combo นี้ก็คือว่า Apple เนี่ย เมื่อเขาใช้ความสามารถเขาจะบินกลับเข้ากองใช่ไหม
ถูกครับ
อ่า แล้ว Turf Stadium เขาดึงออกมาใหม่ไงฮะ นะครับทำให้ combo เนี้ยมันมันลื่นไหลนะครับ แล้วใช้พลังงานน้อย
อืม
ตีได้ไว แล้วแถมยังเป็นตัวเลข damage ที่ดีมากๆด้วย ถ้าหากว่าได้ใช้พลัง V-Star นะครับ อันนี้ก็เป็น combo ของฮิซุยไดเคนคินะครับ ตัวโปรดของผมในชุดนี้เลยฮะ
ดุดันมากครับ เกมเร็วอีกต่างหาก แถมกลับเข้ากลับออก ออกมาได้ด้วย
ใช่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเล่นฮิซุยไดเคนคิลองเอาไปเล่นได้เลยครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ ตีแรงและตีเร็วซะด้วย
แค่ฟังก็ประทับใจแล้วครับกับการเล่น <laughs>
อ่านะครับ เล่นกับแอปปริลนะฮะ
เลือกตัวโปรดมาแล้ว ตัวโปรดผมก็จะเป็น Hisui Juniper V-Star ครับ อา
อ่า
งั้นเรามาดูกันที่ท่าไม้ตายของเขาดีกว่านะครับ ขนนกตีลังกาครับ Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คือหากต้องการจะทิ้งการ์ดพลังงานจากบนมือฝ่ายเราครับ ได้สูงสุดถึง สาม ใบครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ Damage ครับจะเพิ่มตามจำนวนการ์ดนั้น สามสิบ ครับ อ่า ก็ทิ้งใบหนึ่งก็เพิ่มอีก สามสิบ ก็เป็น ร้อยเก้าสิบ
อืม
อา จริง ๆ แล้วเนี่ย คือท่าไม้ตายเนี้ยเราสามารถเลือกการ์ดพลังงานอะไรก็ได้ ก็คือพลังงานพื้นฐาน พลังงานพิเศษนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นต่อสู้ จะติด เอ่อ จะเป็นหญ้า จะเป็นมืด หรือจะเป็นไฟก็ได้นะครับ และ Hisui Juniper V-Star เนี่ย มันจะต้องมี เอ่อ พลังงาน หนึ่ง ลูก ก็คือพลังงานต่อสู้ ถูกต้องไหม อะไรก็ได้อีก สองอัน
อืม
อ่า ซึ่งมันจะ จะสามารถไปอยู่ร่วมกับ Galar Fire V ครับ อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถ
อืม
ก็คือปีกแห่งเปลวเพลิงดุร้ายครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ย ก็คือใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ เทิร์นฝ่ายเรานะครับ เลือกการ์ดพลังงานความมืดครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดเนี่ยมาติดที่โปเกมอนตัวนี้นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างง่าย
อ่าเข้าใจแล้ว ก็คือ
อา
ก็คือเขาใช้พลังงานต่อสู้ลูกเดียว อีกที่เหลือเป็นสองลูกก็เป็นสองสี
ใช
ไร้สี
่
ใช้อะไรก็ได้
ใช่ครับ
เพราะมันใช้อะไรก็ได้เนี่ย กาล่าไฟเยอร์ต้องเด็ดสุดของช่วงนี้เนาะ
ถูกครับ
อ่า เพราะว่าตีแรงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ดึงพลังงานกลับมาใช้ได้ เป็นการเล่นกับพลังงาน บางคนเนี่ยเห็นว่าจูไนเปอร์ ท่าไม้ตายของเขาคือการทิ้งพลังงาน
ถูกครับ
เออ ลืมไปเนาะ เขาบอกว่าแค่ทิ้งพลังงาน เขาไม่บอกว่าสีอะไร ไม่ต้องเป็นต้องเป็นต่อสู้เนาะ
ใช่ครับ อะไรก็ได้ครับ
ทิ้งอะไรก็ได้
ตอนที่เราจะทิ้งเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่มีการ์ดพลังงานความมืด ใช่ไหมล่ะ เออ เราก็สามารถที่จะทิ้งการ์ดพลังงานต่อสู้ก็ได้ครับ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้การ์ดที่มีชื่อว่า ชิมาโบชิ นะครับ ชิมาโบชิเนี่ยเขาบอกว่า ทอยเหรียญ สอง ครั้งครับ เลือกการ์ดที่ชอบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราครับ ได้สูงสุดไม่เกินจำนวนครั้งที่ออกหัว ให้ฝ่ายตรงข้ามดูครับ เรียงตามลำดับที่ชอบนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปบนสำรับการ์ดนะครับด้านบน ซึ่งมันเป็นการ์ดที่ดีมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้คู่กับอีเตอร์กล้าหาญนะครับ ซึ่งอีเตอร์กล้าหาญเนี่ยมันบอกว่าหงายการ์ด หนึ่ง ใบจากด้านบนสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ ถ้าเกิดใบนั้นเป็นการ์ดพลังงานต่อสู้นะครับ แล้วก็เอาใบนั้นเนี่ยติดไปที่บน บน bench ฝ่ายเราครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ให้ฝ่ายตรงข้ามดูครับ และนำขึ้นมือ ซึ่งการใช้ของชิมาบุชิเนี่ย
อ่า
คือมันหยิบจากตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วก็หยิบต่อสู้แปะ แต่ว่ามันมีโอกาสถึง สอง ครั้งไง ถ้าเกิดครั้งแรกเราทอยได้ก้อย อ่า ไม่เป็นไร ยังมีอีก หนึ่ง ครั้ง อ่า ถ้าเกิดทอยอีกได้หัว
อ่า
อย่างน้อยก็ได้แปะบน เอ่อ บนสำรับการ์ดแล้ว ก็สามารถใช้อีเตอร์กล้าหาญ แน่ ๆ ก็ หนึ่ง ใบที่แปะ Top Deck เนี่ยไปแปะบน bench ได้ ก็ประมาณนี้ครับ
อ่า เอาไว้ขุดต่อนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเล่นเป็น
ครับ
combo คู่กับกาล่าไฟเยอร์นะครับ จังหวะที่มีพลังงานความมืดก็ทิ้งพลังงานความมืด
อะฮะ
ถ้ามีเป็นพลังงานต่อสู้ก็ทิ้งต่อสู้ก็ได้ เพราะมีชิมาโบชิ
ใช่ครับ
เอาไปแปะแล้วอีเตอร์กล้าหาญขุด
ใช่ครับ
เด็ดเหมือนกันนี่นานะครับ ผมเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกัน
<chuckles>
ไหนๆก็มีอีเตอร์กล้าหาญขุดใช่ไหม
อะไรครับ ครับ อา
ลองเอายาเลยูตัน ชาวปัญญาลิง สับการ์ดบนมือกับ
อ๋อ
top deck เออ เราก็เอา เราก็เอาพลังงานต่อสู้นะ ไปวาง top deck ใช่ไหมฮะ
อาแล้วก็เปลี่ยน
แล้วก็เอาใบนั้นจั่วขึ้นมาแทน
<chuckles>
เออนะเราก็
โอเค เข้าใจได้ ๆ
เออ เสริมให้เลยนะครับ ยาเลยูตันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ
อืม
นี่ก็เป็นวิธีการเล่นของฮิซุยจูไนเปอร์ V Star เนอะนะครับก็ให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามันเอาไป
ครับ
combo กับสีอื่นๆได้ ทุกคนน่าจะรู้กันคือฮิซุยจูไนเปอร์ V Star ถ้าหากว่าทิ้งสามใบ โอ้โห ตีแรงมากนะ สองร้อยห้าสิบ
<chuckles>
นะครับ
ใช่ครับ ก็ใบละ
เออ
สามสิบ ครับ บวกไปเรื่อย ๆ สูงสุดสามใบเนาะ
ใช่สองร้อยห้าสิบ
บวกไปเก้าสิบ
ใช่ครับ แรงมากๆนะฮะ มีเด็ดๆแบบนี้จาก booster ผมขอจาก
ครับ
starter บ้างดีกว่า ระเบิดพลัง เออ มีตัวนี้ฮะ ที่อยู่ใน V Starter Deck นะครับ ระเบิดพลังเท่านั้นก็คือ Boss Codora V Max นะครับ
โอ้โฮ
ตัวนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราแนะนำไปว่า โอ้ เอช พี มันสูง มันถึก นะ มันตีแรงนะครับ อันนี้เรามาดูว่ามันเวลาไปใช้เนี่ยใช้ยังไงนะครับ แน่นอนเรื่องการ boost พลังงานเนี่ยเราใช้เอ่อ Asus เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้ใช้พลังงานเยอะนะครับ ถ้า Dai Rushing นะครับ ตี สองร้อยเจ็ดสิบ มีเงื่อนไขแค่ว่าตีแล้วเราจะเจ็บ
อืม
สามสิบ
ครับ
อืม แต่ตี สองร้อยเจ็ดสิบ ก็คือตีได้ทุก turn นะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหถ้าเขาตั้งได้เขาตีอัดเข้าไปรัวๆเลยนะฮะ
<chuckles>
ตีแล้วเจ็บใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ combo กับอันนี้เลยครับ ถ้ำคริสตัล
โอ้โฮ นี่มันเป็นการ์ดสามัญของ
เออ
deck มังกรเลยนะ การ์ด deck เหล็ก
อ่า เหล็กกับมังกรใช่
<chuckles>
แล้วก็ฮิวคืนเลย สามสิบ นะครับ อันนี้ก็คือ combo กับ stadium ง่ายๆพวกเราทุกคนน่าจะรู้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาเจ็บหนักมี combo กับอันนี้ครับ combo กับโดทาคุน
สุดคุณ
เออ หลายคนที่เล่น deck เหล็กน่าจะยิ้มออกแล้วแหละนะครับ
โอ้โฮ
ก็คือโดทาคุนนะครับ ก็สามารถใช้ความสามารถ Metal Transfer
ครับ
ย้ายนะครับ ย้ายพลังงานเหล็กทั้งหมดเลยนะฮะ ไปติดกับโปเกมอนตัวอื่น
อื
อ่า แล้วก็ใช้การ์ดโมมินะครับ
ม โอ้โฮ
นี่โมมิจะฮิวเต็มหลอดเลยนะฮะฮิวจนหมดเลยนะครับแต่เงื่อนไขทำไมต้องย้ายพลังงานเพราะโมมิเนี่ยเขาจะฮิวให้กับโปเกมอนวิวัฒนาการก็คือรักษา อ่าเอช
ครับ
พี เต็มนะครับแต่จะทิ้งพลังงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องดึงพลังงาน Metal Transfer ดึงออกก่อน
ดึงออกมาก่อน <laughs>
แล้วต้องดึงไปติดที่โปเกมอนพื้นฐานนะครับส่วนใหญ่ deck เหล็กจะเป็นซาเชียน
อา
อ่า ดึงไปติดกับโปเกมอนพื้นฐานก่อนแล้วใช้โมมินะครับรักษาโปเกมอน วิวัฒนาการทั้งหมด นะครับพอรักษาเสร็จแล้วโยนกลับไปได้ครับดึงพลังงานโดตาคุนใช้ได้อีกนะครับใช้กี่ครั้งก็ได้ดึงพลังงานทั้งหมดกลับไปให้กับบอสโคโรล่าตีต่อเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม ทำไมยืนคงกระพันมากครับ
นะฮะ
แถม <chuckles> เอ่อ ถ้าเกิดมีโมมิอีกนี่คือแบบ โอ้โฮ ท้อเลย นะเนี่ย
อ่าใช่คือถ้าเรา เค โอ เขาไม่ได้เนี่ยแล้วเขา Metal Transfer ดึงพลังงานไปแล้วโมมิฮิวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าเขาถึกมากอ่า
ครับ อา ทำคริสตัลก็แย่แล้วครับ <laughs>
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดึงย้ายพลังงานนะครับของโดทาคุนแล้วก็ฮิวด้วยโมมิ
ครับ โอเคผมก็อยากจะพูดถึง
ใช่แล้ว
V-Star อีกตัวหนึ่งนะครับ
แหมเราพูดถึงสองตัวนั้นไปแล้วเดี๋ยวเขาเหงาอ่ะพูดอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
มา ครับ เขาเหงา <chuckles>
<laughs> ผมรู้อยู่
อะ อันนี้เป็น เอ่อ Starter ใน Hisui อีก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ได้ออกมาในชุดของพสุธามหายุทธเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Hisui Black Full V-Star แต่ว่าก่อนจะพูดถึงตัวนี้
โอเค
เรามาพูดถึงอีก หนึ่ง ใบครับ ที่ออกมา มาในชุดแรก ๆ ของ Sword Shield นะครับ ก็คือ Dorapal VMAX ครับ อ่า
อืม
Dorapal VMAX นะครับ มีท่าไม้ตายครับ Dai Phantom ครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็คือเป็นท่าที่ใช้พลังงานพลังจิต สอง ลูกนะครับ เพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นเองครับ และสามารถวางตัวนับ damage ห้า ตัวครับ ตามใจชอบครับ ไปยัง Pokemon Bench ของฝ่ายตรงข้าม อ่ะ
อืม
และตอนนี้เรามาดูที่ฝั่งของ Black Full V-Star ครับ Hisui Black Full V-Star ครับ สามารถใช้พลัง V-Star ครับ ดาวไอร้อนครับ เพื่อ เค โอ โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามครับ ที่มีตัวนับ damage วางอยู่ สี่ ตัวได้ทันทีครับ การกระจาย damage ครับ ของ Dorapal เนี่ย จึงช่วยให้ Hisui Black Full V-Star เนี่ย เล่นได้ดีขึ้นมากครับ และ deck นี้เนี่ยใช้พลังงานในการโจมตีน้อยด้วยครับ
ใช่ครับ คือจุดเด่นของโดราเพา VMAX เนี่ยก็คือ
ครับ
สอง พลังงานเขาตีแล้วหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
แต่กระจายไปข้างหลังนะครับ
อา
โอ้โห ไอการกระจายไปข้างหลังเนี่ยเด็ดมากเลย เพราะว่าเขากระจายได้ ห้า ใช่ไหมตามใจชอบเลย
ใช่ครับ
เป็นการกระจาย damage เพื่อ combo กับฮิซุยแบ็กฟูล V Star ได้ดีนะครับ คือจู่ๆนะครับ ขึ้นมาเซอร์ไพรส์สมมุติเป็น VMAX
ครับ
อ่าเป็น VMAX นะครับ เจ็บอยู่ สี่สิบ อ่าไม่กลัวเลือดเราเหลือเยอะ อย่างเช่นบอสโกโดล่าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เลือดเหลือเยอะอยู่แล้วนะครับ จู่ๆถ้าหากว่าเอามาเจอกับฮิซุยแบ็กฟูล V Star นะครับ แล้วใช้ดาวไอรอนก็ร่วงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกระจาย
อืม
damage ที่ดีที่สุดที่จะช่วยฮิซุยแบ็กฟูล V Star ก็คือเจ้านี่เลยครับโดราเพา VMAX นะครับ เพราะว่า ตีแล้วโอ้โหหยอดข้างหลังสบายๆอืม
ถ้าเกิดตัวไหนมันมี เอ่อ ตัว damage อยู่แล้วก็กระจายให้มันครบ สี่ ก็พอครับ <laughs>
เออใช่ไหมคือถ้ามีโอกาสตีไปเรื่อยๆก็คือกระจายไปเรื่อยนะโอ้โหอย่างนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับฮิซุยแบล็กฟูล
อา ครับ
V Star ทีเด็ดเหมือนกันนะตัวนี้นะครับตัวที่เรียกว่าถูกพวกเราสองคนทิ้งไปนะแต่วันนี้ต้องพูดถึงเขาหน่อยนะครับ
ครับ <laughs>
เออเขาก็ใช้ได้เหมือนกัน
อา อย่างน้อยเขาก็มีคอมโบแล้วนะ เขามีคอมโบแล้ว
เออนะอ่ะครบเลยนะครับก็เป็นสามตัวที่เก่งกาจนะครับที่เห็นเลยว่าเออเอาไปใช้ยังไงนะครับนะครับวันนี้ก็เป็นอ่าคอมโบนะครับจากสองชุดล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับวันนี้ก็เป็นคอมโบที่แบบนำไปต่อยอดนำไปใช้ได้เลยนะครับพวกเราอยากจะเห็นมากเลยว่าเจ้าสามตัวเด่นๆของชุดพสุธามหายุทธเนี่ยจะถูกต่อยอดเอาไปใช้แบบเป็นแชมป์ในการแข่งขันอันไหนบ้างนะครับอยากเห็นมากๆเลยนะครับดูว่าเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นไอเดียเนาะสำหรับคอมโบเหล่านี้นะครับก็นำไปต่อยอดใช้งานกันได้นะครับวันนี้พวกเราก็เอามาฝากกันเท่านี้ครับก็สำหรับเมาส์มอยหน้ายิมนะครับยังไงวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วว่าถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะคุยกับพวกเราก็คุยกันได้ในในช่องคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราไปตอบ
ครับ
วันนี้พวกเราสองคนนะครับก็คงจะจากไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้าวันนี้ต้องจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ